เหมือนว่าจะมีคนต้องการตัวผมงั้นสินะ <laughs>
กรี๊ดผีหลอกอ้อย
ชื่อในวงการ นักเวทตูน ชื่อจริง ตูน อาวุธ คทาระดับ3ดาว ความสามารถ ใช้เวทมนตร์น้ำ น้ำแข็ง หิมะได้ดี และเป็นนักปรุงยาชั้นเลิศ
หวัดดี แตมไนท์ฟอง
ตูน
โหไม่ใช่ผีหรอกเหรอ
นายหมายความว่ายังไงที่ว่าพวกเราต้องการตัวนาย หรือว่านายคือ
ฉันก็คือนักปรุงยาที่พวกนายตามหานั่นแหละ พอดีได้ยินคนในเมืองคุยกันว่ามีพวกบ้า3 คนถามหานักปรุงยา
พวกบ้าเหรอ
ฉันก็เลยคิดว่าคงเป็นพวกนายนั่นแหละ
ถ้างั้นนายจะปรุงยาให้พวกเราเหรอ
ก็ต้องดูก่อนนะ ว่าจะให้ทำยาอะไร แล้วยากแค่ไหน
พอดีว่ามีผู้ชายคนหนึ่งโดนมอนกัด แล้วก็ล้มป่วยอย่างประหลาด จนตอนนี้ได้แต่นอนอย่างเดียว นายปรุงยาได้ใช่ไหม
อ๋อ โรคซอมบี้มูนัสนี่เอง โรคนี้น่ะปรุงยาง่ายมาก แค่เอาสมุนไพรมาต้มทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วคนๆให้เข้ากันก็เสร็จละ
จริงอะ
งั้นจัดเลยตูน
ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่การทำ แต่มันอยู่ที่สมุนไพรที่ใช้ต่างหาก จำได้ว่ามันหายากมาก
ตูนนายทำลายความฝันของพวกเรา
ไม่ยอมแค่เพราะเรื่องสมุนไพรแค่นี้หรอก ฉันจะไปหามันเอง
ถ้างั้นก็ตามฉันมา
ห้อง ณ ห้องสมุดหลักในเมืองซัพพอร์ต
ที่นี่ใหญ่จังนะ
โหพามาห้องสมุดแล้วเนี่ย
ห้องหนังสือมั้ง รีบๆตามมาเถอะนะ นี่แหละคือหนังสือที่จะบอกวิธีปรุงยาทุกชนิด ขอเวลาฉันหาสูตรปรุงยาแก้โรคซอมบี้โมนัสแป๊บนึง
เล่มหนามากเลยนะโฮ่ง
ฮึบ ขึ้นมาได้สักที
เอาละ ฉันจะอ่านสูตรให้ฟัง ฟังให้ดีๆล่ะ เพราะฉันจะอ่านแค่รอบเดียว สมุนไพรที่ใช้ในการทำยาแก้พิษโรคซอมบี้โมนัสได้แก่ ดอกดองดึงสายพันธุ์ดองเค็ม พบได้ที่ดองเด็กเซิร์ต ปริมาณที่ใช้ 3 กำมือ ลักษณะคือเป็นดอกไม้ที่มีลักษณะเหมือนไหสีน้ำตาลเก่าๆ มักมีเกลืออยู่ภายใน
ดองดีเซิร์ตมันไกลจากที่นี่มากเลยนะเฮ้ย
แล้วก็สมุนไพรอื่นๆน่ะ ฉันอ่านดูแล้ว แต่ละชนิดก็อยู่คนละซีกโลกเลย เอางี้ พวกนายไปเอาสมุนไพรชนิดนี้มาให้ได้ก่อน แล้วฉันจะบอกสมุนไพรตัวต่อไปให้
ต้องเดินทางไปเมืองเกมเมเกอร์แล้วล่ะสิ
ฉันจะรออยู่ที่นี่ ขอให้กลับมาไวๆไม่ถูก monster ง่าบไปกินล่ะ
อ่ะ จริงสิ เจ้าหญิงสั่งให้ไปจัดการมอนที่เมืองนั้นพอดีเลยโฮ่ง
เซ็งสุดสุดเซ็งเพิ่งกลับจากเมืองไม่ทันไรต้องออกไปแล้วแถมต้องไปทั้งเมืองเกมมาร์เกอร์ เฮ้อในสรุปกลางทางเงียบๆ
บ่นเป็นแมวกินปลาอยู่ได้
นี่ก็จะมืดแล้ว หยุดพักกันก่อนไหม
ก็ดีนะจำได้ว่าแถวนี้มีร้านอร่อยอร่อย
พูดอย่างกับแกมีเงินเนอะ
นั่นสิ ได้เงินจากเจ้าหญิงมาเมื่อกี้1,000 มอน ก็เอาคืนแตมไปแล้วนี่ แต่ยังก็ติดแตมอีก 2,500 มอน
เศร้าจัดขอฆ่าตัวตายแป๊บ
งั้นคืนนี้เรานอนที่นี่ก็แล้วกันนะ
ขออาหารจานด่วนเลยโฮ่ง
ยินดีต้อนรับสู่โรงแรมประจำหมู่บ้านคิดตั๋วไปดูออนไลน์ค่ะ รับห้องหนึ่งห้องสามเตียงพร้อมอาหารสินะคะ
ตามนั้นเลยครับ
อ้าวที่รัก มีแขกมาเหรอ ขออาหารจานด่วนเลยนะโฮ่ง ไนซ์ แกไม่หิวหรือไงกัน
หิว แต่ตะลึงในความงามของป้าอยู่ ตอนสาวๆต้องสวยแน่ๆเลย
แกบังอาจมาลีเมียข้าหรือ
เอาแล้วไงมีปืนด้วย
ไอ้แมวเอ้ย
โอ้โอ้คนสวยนี่ลำบากจังนะ
หญิง
ณ ห้องพักระดับโลว์คลาส
เพราะไนท์แท้ๆ พวกเราเลยต้องมาอยู่ในห้องราคาถูกๆแบบนี้
หญิง
เอาเถอะ ไม่โดนยิงตายก็ดีแล้ว เออ ฉันไม่โกรธหรอก แต่ว่า
แต้ม แกช่างเป็นหมาที่มีน้ำใจอะไรดีอย่างนี้ นอกจากจะไม่ซ้ำเติม แล้วแกยังไม่โกรธฉันด้วย แต่ว่า
ค่าห้องรวมค่าอาหารอีก 700 รวมหนี้เก่าอีก 2,500 เท่ากับแกติดฉัน 3,200 มอน อย่าลืมจ่ายซะนะ
อีเพื่อนเลว
ไม่คิดดอกเบี้ยก็บุญเท่าไหร่ละ ตกดึกในขณะที่ทั้งสามกำลังหลับสบายกันอยู่ หนวกหูชะมัด เสียงอะไรน่ะ